ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง ระบบมังกรต่อต้านเทพนะครับ ใครที่อยากอ่านก่อนใครก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจพจนานุกรมที่ 23 นะครับผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิป เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ เจ้าเป็นเจ้าของข้านะ ข้ายังไม่ได้ลิ้มรสเจ้าเลย แล้วทำไมเจ้าถึงยอมให้คนอื่นมาทำเช่นนั้นได้ อย่านะ ท่านจริงจังเกินไปแล้ว ข้ายังเด็กอยู่นะ ข้าไม่ได้หยอกเล่นเจ้านะ มาคุยธุระกันดีกว่า เฟินจีออกมา ฮ่าฮ่า พวกเราจะฝึกพิเศษให้เจ้า พูดตามตรงนะ เจ้านั้นแพ้ชิงยิ่น พวกเราค่อนข้างผิดหวัง วรยุทธ์ทั้งสองของเจ้านั้นแข็งแกร่งมาก ดูเหมือนว่าข้าคงต้องฝึกเจ้าให้รู้ว่าวรยุทธ์ที่แท้จริงนั้นคืออะไร ข้าไม่คิดว่าหลิงเทียนจะมีสาวใช้ซ่อนอยู่ เขาเป็นคนพิเศษงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ข้าตรวจสอบดูแล้ว หลิงเทียนมันเป็นแค่เด็กกำพร้า ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง หลิงเทียนอยู่ในสำนักมานานหลายปี สาวใช้คนนั้นอาจจะกำลังหลอกมันเหมือนพวกเราก็ได้ เป็นไปไม่ได้ที่สาวใช้คนนั้นจะทำลายเคล็ดลับมนต์เสน่ห์ของฉันได้อย่างง่ายดาย แถมตอนนี้หลิงเทียนยังเป็นศิษย์ของเจ้าสำนักอีกด้วย ข้าเกรงว่าเจ้าต้องคิดให้ดีๆ ถ้าอยากที่จะกำจัดเขา ศิษย์ใหม่ของสำนักชั้นในจะต้องเข้าไปในดินแดนลึกลับ เราจะต้องใช้ประโยชน์ในเวลานั้นได้ เราต้องทำให้เหมือนว่ามันตายเพราะถูกสัตว์อสูรฆ่า เช่นนี้จะไม่มีใครสงสัยเรา ศิษย์พี่หญิงของเจ้าไม่อยู่หลายปีแล้ว ข้าเองก็ไม่รู้ว่านางอยู่ที่ไหน ตอนนี้นางคงจะแข็งแกร่งกว่าข้าแล้วก็เป็นได้ ข้าจะพาเจ้าไปหาศิษย์พี่สองของเจ้า เขามักชอบทำตัวเป็นอาจารย์ เออ ใช่ ข้าลืมเอาสิ่งนี้ให้เจ้า วรยุทธ์นี้เหมาะสมกับเจ้ามาก เคล็ดลับเมฆารัศมีสี่ชาติของเจ้า มันแข็งแกร่งมากก็จริง แต่ว่ามันล้ำลึกเกินที่เจ้าจะฝึก หากเจ้าต้องการที่จะต่อสู้กับศัตรู เจ้าควรจะต้องรีบฝึกฝน เคล็ดลับเมฆารัศมีสี่ชาติ มันล้ำลึกงั้นหรือ อาจารย์ท่านรู้ได้ไงว่าข้าใช้เคล็ดลับนี้ ข้าเคยได้ยินชื่อของมันมาก่อน เหตุผลที่ว่าทำไมมันล้ำลึกเป็นเพราะว่ามันฝึกสถิตนิรันดร์เหมือนกับการฝึกของข้า เคล็ดลับวสันต์ที่ต้องฝึกเย็นเยือก ศิษย์พี่สองของเจ้าอยู่ข้างในนั้น เข้าไปทักทายเขาซะ ข้าไปก่อนละ อย่าเคาะประตู เอ๋ เจ้าคือหลิงเทียนงั้นเหรอ ทำไมมันถึงเก่าเช่นนั้น ตำราไม้ไผ่ในมือเจ้าเป็นของอาจารย์งั้นหรือ หือ ทำไมอาจารย์ถึงให้เคล็ดวิชาลับวสันต์แก่เจ้าล่ะ สติปัญญาเจ้าแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๋ เอาล่ะ ข้าคืนให้ ข้าชื่อไปอยู่เฟิง ข้าพูดตรงไปหน่อย อย่าถือสาเลย ถ้าเจ้าไม่พอใจก็มาสู้กับข้าได้ แต่ว่า เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอก หา ท่านอาจารย์บอกให้ศิษย์พี่สองสอนข้าแทน เราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ ชายคนนี้แปลกจริงๆ ควรจะเริ่มฝึกกันได้แล้ว ข้าจะต้องไปสู้กับใครบางคนก่อนน่ะ เจ้าลองฝึกเองไปก่อนได้หรือไม่ สู้ เอ๊ะ ข้าไปละ ถึงเวลาที่จะต้องไปตัดสินผู้แพ้ชนะแล้ว เอ๊ะ ศิษย์พี่สอง อย่าตามไป เจ้ายังมีภารกิจที่ต้องทำอยู่ ใช้โอกาสนี้แอบเข้าไปยังหอสมุดกันดีกว่า เสี้ยวเกล็ดทองคำมันมีค่ามากเลยนะ เสี้ยวเกล็ดทองคำมันคืออะไรกัน มันคือบททดสอบของมังกรปัญจธาตุตัวที่สาม สถานที่สำคัญเช่นนี้ การป้องกันอ่อนแอมาก สำนักนี้แย่จริงๆ นี่คือประตูด้านหลัง เจ้าอยากไปที่ประตูด้านหน้างั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่ข้า เจ้าหาประตูด้านหลังไม่เจอหรอก ไม่เอาไรเราแอบเข้าไปกันดีกว่า ฮึบ เพิ่มความท้าทายสักหน่อยดีกว่า เอ๋ ภารกิจบอกให้แอบเข้ามาที่นี่เท่านั้น แต่มันไม่มีเหตุผลที่จะกลับไปโดยไม่เอาอะไรติดไม้ติดมือไปด้วย มันจะมีตำราวรยุทธ์ที่เหมาะกับรากวิญญาณผสมของข้าหรือไม่นะ ท่านนี่แย่จัง มีคนอื่นอยู่ที่นี่ ศิษย์พี่ตู่หยวน ท่านนี่แย่จัง ข้าเจ็บนะ เจ้าไม่ควรเสนอตัวเป็นล่อลวงหลิงเทียนนะ น่าจะปล่อยให้สองคนนั้นจัดการกันเอง เจ้าจะต้องมาเป็นนายหญิงของตระกูลตู่ ข้าก็สงสัยว่าทำไมศิษย์พี่หญิงหลู่หานถึงมาสนใจข้าได้ มันเป็นเพราะแผนการของตระกูลตู่สินะ เอ๊ะ หลิงเทียน เจ้าเข้ามาในหอสมุดโดยไม่ได้รับอนุญาตได้เยี่ยงไร เจ้าต้องโดนลงโทษ เขาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ข้าเข้ามาในหอสมุดโดยไม่ได้รับอนุญาตงั้นเหรอ แล้วพวกเจ้าสองคนมาทำเช่นนี้ในหอสมุดได้งั้นเหรอ ด้วยความผิดนี้เจ้าทั้งสองอาจโดนหนักกว่าข้าแน่ ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้ว งั้นก็ตายอยู่ที่นี่ซะ แม้แต่เจ้าสำนักก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้ ชายคนนี้แข็งแกร่งมาก ว่ากันว่าเขาติด1 ใน 10ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของบรรดาลูกศิษย์สำนักชั้นใน ขอลองหน่อยเถอะ ว่าดูซิว่าการฝึกพิเศษของพวกนางจะทำให้ข้าแข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหน ดาบเพลิงสมาธิรูปแบบเพลิงวารี บูม เฮ้อ แกมีพลังแค่นี้เหรอ ข้าฝึกในสำนักมานานกว่าแกอีกนะ ถ้าอย่างนั้นแกคงเสียเวลาเปล่า เป็นไปได้ยังไงกัน มันตัดผ่านอัสนีสีม่วงของข้าได้เยี่ยงไร นี่มันเกิดอะไรขึ้น หลิงเทียน เจ้าไม่สามารถรักษาขนาดของดาบเพลิงได้ตลอด เนื่องจากไฟมันไม่มีรูปร่างที่แท้จริง ยิ่งอัดแน่นไฟมากเท่าไหร่ พลังก็จะมากขึ้น ยิ่งผ่อนปรนไฟมากเท่าไหร่ ขนาดของไฟก็จะใหญ่ขึ้น การใช้มันมีความยืดหยุ่น ดาบเพลิงแข็งแกร่งขึ้นมาก เยี่ยงนั้นข้าคงต้องเอาจริงแล้วสินะ อย่า การกำจัดขยะที่แอบลอบเข้าหอหนังสือเป็นหน้าที่สำหรับลูกศิษย์อย่างข้า หลิงเทียน แกตายซะ เสียงเท้าผู้คุมงั้นเหรอ กายา เกิดอะไรขึ้น อาก อาก ศิษย์พี่ตู่หยวนจะฆ่าข้า ข้าพยายามที่จะหยุดเขาไม่ให้ขโมยตำราของสำนัก แต่เขากลับจะฆ่าข้าปิดปาก จะให้มันสมจริงต้องกัดปลายลิ้นให้เลือดไหลด้วย แอบเข้ามายังไม่พอ ยังจะพยายามฆ่าคนอีก ตู่หยวน เจ้ามีความผิด ข้า ศิษย์พี่หญิงหลู่หาน ศิษย์พี่ตู่เทียน โดนจับแล้ว เมื่อกี้พวกท่านพอดรักกันอยู่เลย ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยหรอ ตู่หยวน หลู่หาน พวกเจ้ากล้ามากถึงมาทำเช่นนี้ในหอหนังสือ ว่ายังไงนะ เอาตัวไป ปล่อยให้หัวหน้าเหอเหลียนเป็นคนจัดการเอง เล่นกับข้าก็ต้องเจอเช่นนี้ พวกเจ้าอ่อนแอเกินไป แล้วเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้เยี่ยงไร ข้าได้ยินมาว่าศิษย์พี่สองของข้ากำลังจะสู้กับใครบางคน และข้าต้องการมาชมแต่ว่า แย่แล้ว ข้าโกหกไม่เก่งด้วยสิ ไปอยู่เฟิง เจ้าต้องการจะทำอะไร เสียงของหัวหน้าเหอเหลียนเป็นไปได้หรือไม่ว่า ไม่มีอะไรหรอก ข้าก็แค่อยากจะสู้กับท่าน เรานัดกันแล้วนะ ข้าไปนัดกับเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมข้าไม่เห็นจำได้ ข้านัดกับท่านเองยังไงล่ะ ไม่คิดว่าไปอยู่เฟิงกับหัวหน้าเหลียนจะสู้กันจริงๆ เจ้าไปดูได้แล้ว จำไว้ ห้ามเข้ามาในหอหนังสืออีกเด็ดขาด ขอรับ ถ้าวันนี้ท่านยังไม่ยอมสู้กับข้า ข้าจะไม่ลุกไปไหน มีศิษย์พี่เช่นนี้ช่างน่าอายเหลือเกิน มอบเสี้ยวเกล็ดทองคำมาได้แล้วจะได้กลับไปฝึกต่อ ก็ได้ แต่เขาจะต้องมาชมการต่อสู้นี้ด้วย เอ๋ ไม่มีปัญหา แต่ข้ามี ทุกคนรู้จักข้า เหอเหลียน ยอดนักดาบ แม้แต่อาจารย์ของเจ้าก็ยังกลัวข้า สู้กับเจ้าแค่ดาบนิ้วเดียวก็พอ ขอบคุณผู้เฒ่าที่อ่อนให้แต่ว่า เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว ดาบชีนั่นทรงพลังและแข็งแกร่ง แต่มันยังไม่เร็วพอที่จะจัดการกับข้า เดี๋ยวก่อน ตูม นางตั้งใจที่จะฆ่าข้าชัดๆ หัวหน้าเหลียนท่านทำอะไรเนี่ย ขอโทษ มือข้าลื่นน่ะ นี่ท่านหยุดทำไม เรามาสู้กันต่อเถอะ หัวหน้าเหลียน จริงๆ ท่านอยากสู้กับเขา ไม่ใช่กับข้าอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป็นผู้ชมเอง ศิษย์น้องหลิงเทียน นี่มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกของเจ้า พยายามเข้าล่ะ เริ่มได้ วรยุทธ์นี่ นางกะจะฆ่าข้าเลยงั้นหรือ ข้าจะทำยังไงดี มันจบแล้ว ข้าจะต้องต้านมันไว้ให้ได้ เฟินจี เจอจี ช่วยข้าด้วย จัดให้ เจ้าสมเป็นชายมากขึ้นนะ ปุ้ม เจ้าเด็กนี่ไม่กลัวตาย แถมยังกล้าใช้รากวิญญาณอีกด้วย ถึงขนาดทำให้ข้าถอยหลังไปหนึ่งก้าว ขนาดใช้รากวิญญาณทั้งสองต้านเอาไว้ยังแทบไม่ไหวเลย ถ้านางใช้ดาบจะขนาดไหนกันนะ ถ้านางโจมตีอีกล่ะก็ข้าได้ตายแน่นอน คงต้องใช้กายาวาลีหนีอย่างเดียว ตันหยินตาถึงจริงๆ หวังว่าในอีก10 วันเจ้าจะต่อสู้เพื่อนางได้นะ ลุกขึ้น ข้าสู้อยู่ดีๆ เจ้าก็มากวนเฉยเลย อีก10 วัน อีก10 วันมีอะไรงั้นหรือ การต่อสู้แห่งศักดิ์ศรีของสำนัก เจ้าจะต้องสู้เพื่อพวกเรา ฮะ สำนักโจโหยวตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ มันเป็นสำนักเล็กๆภายใต้ราชอาณาจักรฉู แต่ตะวันตกเฉียงใต้นั้นไม่สงบสุขเท่าไหร่ สำนักต่างๆจะส่งลูกศิษย์เพื่อมาประลอง นั่นไงล่ะ พวกเขามากันแล้ว ไม่คิดว่าพวกเขาจะมาล่วงหน้าก่อนตั้ง10 วัน ตันหยิน การแข่งขันศิษย์ปีนี้ ข้าสงสัยว่าเจ้าจะส่งลูกศิษย์เข้าร่วมหรือไม่ โถงหลักสำนัก สำนักเลียโยของข้าอดใจที่จะได้แก้แค้นไม่ไหวแล้ว วางใจได้ ปีนี้ข้าจะเป็นฝ่ายชนะเช่นเคย เจ้า เหล่าอาจารย์เข้ามาท้าทายงั้นหรือ เมื่อปีที่แล้วศิษย์พี่เป็นคนสู้ใช่หรือไม่ ไม่ ศิษย์พี่หญิงของเจ้าต่างหาก ศิษย์พี่หญิงการต่อสู้เป็นเยี่ยงไร จบด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และคู่แข่งนั้นไม่ใช่ลูกศิษย์ แต่กลับเป็นถึงอาจารย์แห่งสำนักเลี่ยโย ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ